เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปไวรัลที่ได้รับความสนใจแล้วก็ชวนขนลุกไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะใครที่เป็นนักท่องเที่ยวสายธรรมชาตินะครับ ยิ่งต้องดูเอาไว้ให้ดีเลยทีเดียว เพราะว่าบางครั้งนะครับการใกล้ชิดธรรมชาติมากๆ ก็อาจจะพาเราไปเจอกับสิ่งที่ไม่คาดฝันแบบไม่ทันตั้งตัวก็เป็นได้นะครับ เช่นเดียวกับเรื่องราวดังต่อไปนี้ เมื่อล่าสุดนะครับได้มีสาวผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวสายแคมปิ้งนะครับได้ออกมาโพสต์คลิปที่เผยเห็นบรรยากาศของห้องน้ำแห่งหนึ่งนะครับที่ใกล้กับจุดแคมปิ้งที่เธอไปเที่ยวนะครับ ซึ่งดูตอนแรกก็เผินๆว่าเหมือนจะไม่มีอะไร แต่งานนี้นะครับพอเข้าไปใกล้ๆบอกได้เลยว่าทำเอาสะดุ้งถึง สอง จังหวะซ้อนขนลุกหนักมากๆเลยทีเดียวครับ โดยล่าสุดนี้นะครับสาวผู้ใช้ TikTok รายดังกล่าวนะครับได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอที่กลายเป็นไวรัลอย่างมากนะครับโดยเผยเห็นบรรยากาศของห้องน้ำที่ใกล้กับจุดแคมปิ้งแห่งหนึ่งนะครับที่ต้องบอกเลยว่าดูภายนอกนะครับก็เหมือนจะไม่มีอะไรที่ผิดปกติ แต่พอเข้าไปใกล้ๆนะครับบอกได้คำเดียวเลยว่าใครเจอแบบนี้ก็ต้องสะดุ้งแรงกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งจากในคลิปดังกล่าวนี้ก็เห็นได้นะครับว่าบริเวณของประตูห้องน้ำของแคมป์ดังกล่าวนะครับมีตุ๊กแกขนาดใหญ่ที่เกาะอยู่ที่ประตูนะครับซึ่งจริงๆแค่นี้ก็อาจจะทำให้หลายคนลังเลที่จะเข้าไปในห้องน้ำแล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่หนักกว่านั้นนะครับก็คือพอสังเกตบริเวณพื้นหน้าประตูดีๆนะครับก็จะพบอีกนะครับว่าตรงนั้นก็มีงูอีกตัวหนึ่งนะครับที่กำลังพันตัวอยู่กับไม้กวาดนะครับที่วางอยู่ใกล้ๆประตูอีกด้วย งานนี้นะครับต้องบอกได้เลยว่าทำเอาขนลุกอย่างมาก แล้วก็สะดุ้งซ้ำสองรอบกันเลยทีเดียวครับ ซึ่งทางนี้นะครับหลังจากที่คลิปดังกล่าวถูกแชร์ออกไปก็ได้รับความสนใจในโลกออนไลน์แล้วก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว ซึ่งหลายคนเห็นแบบนี้แล้วนะครับก็ต่างรู้สึกขนลุกกับเหตุการณ์นี้กันไปตามๆกันเลยนะครับและนอกจากนี้บางคนก็ยังถามอีกด้วยนะครับว่าขนาดห้องน้ำยังขนาดนี้ ถ้าเปิดเข้าไปข้างในจะเจออะไรขนาดไหน พร้อมกับแซวอีกด้วยนะครับว่านี่ไม่ใช่ห้องน้ำธรรมดาแล้ว แต่ว่าเป็นห้องน้ำแนวผจญภัยของจริงเลยทีเดียวครับ และอย่างไรก็ตามนะครับสำหรับการท่องเที่ยวสายแคมปิ้งนะครับต้องบอกเลยว่าแม้ว่าจะใกล้ชิดธรรมชาติแล้วก็ให้ประสบการณ์ที่สงบแล้วก็สวยงามแค่ไหนก็จริงนะครับแต่ว่าก็มาพร้อมกับความเสี่ยงจากสัตว์อันตรายแบบนี้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับซึ่งสำหรับแนวทางการระวังตัวจากสัตว์อันตรายนะครับในการออกไปท่องเที่ยวแคมปิ้งนะครับก็คือ หนึ่ง ศึกษาพื้นที่ก่อนเดินทางนะครับโดยค้นหาข้อมูลก่อนนะครับว่าบริเวณที่จะไปนั้นมีสัตว์อันตรายชนิดใดบ้างนะครับเช่นงูตะขาบแมงป่อง หรือว่าสัตว์ป่าอื่นๆนะครับแล้วก็สองเลือกทำเลกางเต็นท์อย่างระมัดระวังนะครับโดยหลีกเลี่ยงจุดที่ใกล้พุ่มไม้รกๆนะครับโขดหินหรือว่าแหล่งน้ำเพราะว่ามักจะเป็นที่ซ่อนตัวของสัตว์นะครับแต่ว่าแนะนำว่า ควรจะเลือกพื้นที่ที่โล่งสะอาดแล้วก็มองเห็นได้รอบด้านนะครับ รวมถึงห่างจากเส้นทางเดินของสัตว์อีกด้วย และสามนะครับก็คือป้องกันกลิ่นอาหารจากสัตว์บางชนิด เนื่องจากอาหารนะครับอาจจะดึงดูดสัตว์ป่าบางชนิดมาได้นะครับ แนะนำว่าควรที่จะเก็บอาหารไว้ในภาชนะที่ปิดมิดชิดแล้วก็ห้อยไว้สูงจากพื้นหรือว่าเก็บให้ห่างจากเต็นท์ก็จะดีกว่านะครับ แล้วก็สี่ตรวจสอบอุปกรณ์ต่างๆก่อนใช้งานเสมอนะครับ เพราะว่าอาจจะมีสัตว์เลื้อยคลานหรือว่าแมลงต่างๆที่อันตรายแอบเข้าไปอยู่ในนั้นได้นั่นเองครับ ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์